วันนี้นะผมตั้งหัวข้อว่าที่นี่ไม่มีสลิ่มนะนะ ผมเบื่อสลิ่มมากเลยทุกวันนี้ผมไม่ได้ต้องการเพื่อนเยอะนะถ้าเป็นเพื่อนเป็นสลิ่มไม่ต้องมายุ่งกับผมนะผมไม่ค่อยไปวุ่นวายกับใครนะผมจะอยู่ในพื้นที่ผมแต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ้พวกสลิ่มมันจะมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตกูกูจะชอบใครจะเกลียดใครมันก็เรื่องของกูใช่ไหมมึงชอบใครมึงเชียร์ใครมึงก็ไปทำเพจเชียร์ที่ครับมันทำไมต้องมาวุ่นวายกับเพจกูวะ งั้นวันนี้จะเริ่มต้นบล็อกอีกแล้วครับนะตอนนี้ใครเข้ามากวนตีนบล็อกแม่งหมดไอ้พี่ชัยใช่ไหม ไอ้อะไรสมชายไอ้กูเห็นชื่อมึงเด้งมากูบล็อกทันทีเฮียก็รู้จักผู้ใหญ่ที่เป็นสลิ่มเยอะ ใช่ผมรู้จักเขาแต่เขาไม่ได้มาวุ่นวายกับผมนี่คือเป็นสลิ่มก็เป็นสลิ่มไปก็คุณผมบอกแล้วความสิทธิทางความเชื่อนะคุณก็แล้วแต่คุณแต่อย่ามาบังคับฝืนใจผมผมไม่เคยไปบังคับให้ใครต้องเชื่อตามผมนี่ใช่ไหมครับ ผมไม่เคยบังคับเขาเขาไม่บังคับผมก็คุยกันได้แต่นี่คือสลิ่มหลายคนมันมันลึกลุกล้ำนะครับคือไอ้เหี้ยกูแม่งอยู่ในพื้นที่กูมึงก็มากวนตีนแล้วจะเก็บไว้ทำไมก็บล็อกแม่งผมเกลียดไอ้พวกนี้คือไม่รู้จักเคารพในสิทธิของคนอื่นกูด่ารัฐบาลมันก็เป็นสิทธิ์ของกูเมื่อกูเสียภาษีมึงชอบรัฐบาลมึงก็เชียร์รัฐบาลไปดิแต่มึงไม่ควรมาด่ากูเพราะกูไม่เคยด่ามึงงั้นสลิ่มไปไกลส้นตีนอย่าเข้ามาที่นี่ต่อไปนี้สลิ่มเข้ามากูบล็อกนะจะฟังกูให้ฟังแต่อย่าเห่าผมจะพยายามทำสถิติบล็อกให้เยอะที่สุดนะถ้าบล็อกได้เป็นแสนคนก็ดีเหมือนกันเพราะพวกสันดานนี้มันชอบคุกคามคนเห็นต่างเยอะมากกูยังไม่เคยไปบอกให้มึงนั้นต้องมาเชื่อตามกูเลยเหี้ยแต่มึงนี่แม่งกูไม่เชื่อเหมือนมึงทำไมมึงต้องมาละลานกูได้ว่าไอ้สลิ่มจังไร มึงจะเชื่อมึงจะกราบไหว้ศาลพระภูมิก็เรื่องมึงมึงบอกว่าศาลพระภูมิศักดิ์สิทธิ์ก็เรื่องของมึงกูบอกศาลพระภูมิมันก็คือเสาหินคือแท่งปูนกูไม่สับนับถือมันก็เรื่องของกูนี่กูก็ไม่เคยบอกเฮ้ยมึงอย่าไปกราบไหว้นะมึงมึงก็กราบว่าก็ไหว้ไปดิก็เรื่องของมึงมึงสนุกก็สนุกไป แต่กูไม่ไหว้ก็เรื่องของกูใช่ไหม เออใช่ไหม เอองั้นมึงจะเคารพศรัทธาอะไรมึงก็ไปมึงก็ทำไปกูก็ได้ห้ามมึงที่ไหนล่ะเฮ้ยมึงอย่าไปเคารพนะ เออไอ้เหี้ยแม่ง มึงไหว้กราบไหว้แท่งปูนแล้วมึงมาจูงมือกูเฮ้ยต้องมาไหว้ไอ้นี่ศักดิ์สิทธิ์กูยังไม่เห็นศักดิ์สิทธิ์เหี้ยอะไรกูเมื่อวานเห็นหมาเยี่ยวรถอยู่เลยเห็นไหมครับดังนั้นมึงจะไหว้ศาลเจ้ามึงก็ไหว้ไปกูไม่ไหว้มึงก็เรื่องของกูกูไม่เคยบอกไอ้มึงไอ้บ้ามึงจะไปไหว้ทำไมกูก็อยู่เฉยๆถ้ามึงไม่มาชวนกูนะ ถ้ามึงชวนกูไหว้กูก็จะถามไอ้มันศักดิ์สิทธิ์ยังไงไหนลองพิสูจน์ให้กูดูหน่อยดิเห็นไหมงั้นมึงก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นดิไอ้เหี้ยมึงให้กูกราบไหว้อะไรมึงก็ต้องบอกว่าเอ้ยอันนี้มันดีนะเออกูก็จะไหว้ถ้ากูเห็นว่ามึงบอกว่าดีกูมองว่ามันเลวมึงจะให้กูไหว้ได้ไงปัญญาอ่อนหรือเปล่า งั้นสลิ่มอย่าละเมิดสิทธิส่วนตัวของผมคุณก็เห็นผมไปวุ่นวายที่เพจชาวบ้านไหมผมไม่เคยวุ่นวายผมอยู่ของผมที่เดียวผมก็มีโลกส่วนตัวผมผมก็ต้องการคนที่มีความคิดเหมือนเหมือนกันแล้วก็คุยกันมึงความคิดไม่เหมือนกูมึงก็เข้ามาก่อกวนแล้วพอกูด่าก็ไม่พอใจแล้วพอกูบล็อกแม่งก็หาว่ากูไม่ไม่แฟร์อะไรเงี้ยนั้นตลกมากเลยครับ มีนายกมีคนแจ้งจับ นายกทำดีใครจะไปด่าแล้วก็ทำความดีแล้วใครไปด่าเขาเนี่ยเออมันก็จับไปถ้าเขาทำไม่ดีแล้วก็ชาวบ้านด่าก็ต้องยอมรับสิวะเคี้ยแม่งเงินเดือนเท่าไหร่มีดูแลความปลอดภัยมีอำนาจมีงบประมาณมหาศาลให้ใช้ด่าไม่ได้เฮียมันจะไปเป็นน้ำควยอะไรอ่ะเออตลกชิบหายเลยเป็นนายกก็ต้องรับคำวิจารณ์ดิถ้าทำคนทำดีแล้วเขาด่าเออก็ว่าไปทำไม่ดีเขาด่าก็ถูกต้องแล้วไงมันยาอ่อน ทำดีใครจะด่าถามมาไหม ใช่ไหมวันนี้สร้างหนี้เต็มประเทศไอ้เหี้ยบริหารประเทศไม่มีความสงบประชาชนแตกแยกไม่ให้ด่าได้ไงเออ งั้นสลิ่มอย่ายุ่งกับผมทางใครทางมันกูไม่ไปยุ่งกับมึงหรอกมึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูแค่นั้นเองครับผมอยู่ผมได้นะครับ ผมอยู่ผมได้ไม่จำเป็นต้องมีสลิ่ม นายกเป็นคนของประชาชนประชาชนก็มีสิทธิวิจารณ์มันก็ถูกต้องแล้วนี่ใช่ไหม ถ้ามึงแม่งวิจารณ์ไม่ได้มึงก็อย่ามาเป็นนายกสิไอ้เหี้ยก็นอนอยู่บ้านไปใครจะไปยุ่งกับมึงแต่นี่มึงก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศแม่งมีสวัสดิการมีบ้านอยู่ฟรีมีแอร์สี่สี่ตัวชิบหาย ใช่ไหมใช้เงินภาษีไปไหนก็มีรถขบวนนำวิจารณ์ไม่ได้เว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยต้องกราบอย่างเดียวแล้วไงส้นตีนเถอะมึงทำดีเขาก็ชื่นชมเขาทำไม่ดีเขาก็ต้องวิจารณ์ก็ธรรมดานะแดกเงินเดือนจากภาษีนะบ้านก็อยู่ฟรีวิจารณ์ไม่ได้ไอ้เหี้ยสร้างหนี้สร้างสินเออทำบ้านเมืองไม่สงบวุ่นวายไปหมดไม่รักษาสัญญาเอ้ยแต่ด่าไม่ได้เว้ยเอ้ยตลกชิบหาย ทนคำเสียงวิจารณ์ไม่ได้ก็ออกไปดิไอ้เหี้ยใครก็ ห้ามล่ะเขาด่าเขาไล่อย่างนี้ยังไม่ไปชิบหายหน้าด้านอยากอยู่นั้นเมื่ออยากอยู่ก็ต้องยอมทนฟังเสียงวิจารณ์นี่ไม่ใช่ไปเที่ยวแม่งไปเรียกไล่แจ้งจับเขา โคตรตลกเลยเหี้ยหน้าตรงเมีย มึงแม่งไม่มีใครก็อยากให้อยู่มีใครก็ไปเชิญมึงมาที่ไหนเราเงียนอยากมาเป็นนายกเองแต่ห้ามคนวิจารณ์อ้าวชิบหายแล้วอย่างนี้ตลกว่ะ นะแล้วเหมือนกันนี่เพจนี้เป็นของผม ผมจ่ายเงินค่าเน็ตเองมือถือผมเองบ้านผมเองนะผมคุยอะไรก็เรื่องของผมผมไม่ได้ไปเอาเงินคุณมาทำนั้นคุณอย่าเสือกเรื่องของผมแค่นั้นเอง นะใครชอบก็ก็คุยกันไปได้ใครไม่ชอบก็ออกไป จะมาชวนทะเลาะทำส้นตีนอะไรงั้นมึงไม่มีน้ำยาดิมึงต้องมาละลานกูว่ามึงไม่มีปัญญาสร้างคุณค่าให้ตัวเองกูเห็นไหมขนาด เอฟ ซี ผมมันยังด่าเลยแล้วถามคำถามโง่ๆมาผมด่าหมดนะไอ้เหี้ยติดตามกันมาต้องนานมึงไม่รู้นิสัยกูอีกวะใช่ไหมติดตามกูมาต้องนานยังถามคำถามโง่ๆมึงก็รู้ว่ากูเกลียดคนที่ไม่มีเหตุผลไม่ใช่ว่าเลียผมอวยผมแล้วผมจะ ยกเว้นนะผมไม่สนใจมันถ้าใครเข้ามาตรงนี้ต้องสมัครใจยินดีพร้อมใจจะถูกผมด่านะ งั้นถ้ากลัวโดนด่าก็ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรปลอดภัยที่สุดฟังเฉยๆคุณคนอ่ะคนหลายคนเข้ามาในนี้ไม่เคยโดนผมด่าไม่เคยถูกผมอ่านชื่อเสียด้วยซ้ำเพราะเขาอยู่เฉยๆแต่หลายคนแสลนแปนโผล่ขึ้นมาครับบางคนคุยดีผมก็คุยด้วยดีนะบางคนหยอกเย้าก็เซ้าเย้าแย่กันบางคนกวนตีนก็โดนด่าก็ก็ fair game นี่หว่าจะอะไรกันนักหนาใช่ไหมไอ้สัตว์ไม่ใช่แม่งด่ากูได้เพราะกูด่าแคปหน้าจอไปฟ้องพ่อตาย ก็จอกไอ้เหี้ยใจแม่งตัวเมียอย่ามาอยู่กับกูดีกว่าถ้าจิตใจตัวเมียไอ้สัตว์อย่ามายุ่งกับกูเลยกูชอบนักเลงเออแม่งด่ากูโคมโคมโคมไอ้สัตว์ไม่เป็นไรเว้ยพอกูด่ามั่งแม่งแคปหน้าจอไปฟ้องไอ้จังไร ท้าต่อยก็ไม่เอาอีกเกลียดกูเอากูท้าต่อยก็ไม่เอากูเปิดโอกาสให้ต่อยกูก็ไม่เอาอีกมึงไม่ ตกลงเอาไงแน่เนี่ยเออ ถ้าผมไม่นายกแล้วถูกประชาชนสาปแช่งนะคั่วพริกคั่วเกลือนี่กูโดดหน้าผาตายแล้วกูไม่อยู่แล้วกูสงสารลูกเมียไอ้เหี้ยป้าเพ็ญศรีแล้วแล้วแต่นะผมบอกแล้วไงว่าถ้าติดตามผมแล้วไม่มีเหตุผลนะไม่ต้องตามนะต้องคิดเยอะๆครับต้องคิดเยอะผมไม่ได้สายอวยสายเลียอยู่แล้วหลายคนงอนผมออกไปผมก็รู้หลายคนเคยเป็น เอฟ ซี ประจำคุณเห็นไหมหายไปต้องเยอะต้องแยะพวกผมไม่ตามใจไงกวนตีนมันก็โดนด่าดิครับจะกวนตีนมันทำไมถามคำถามโง่ๆผมกวนตีนเฮียได้ไหมเอาใครชอบเป็นคนกวนตีนไหมล่ะครับเออใช่ไหม นั้นมีหลายคนครับเคยเป็น เอฟ ซี ประจำเข้ามาเช้าเย็นนะแต่พอผมไม่ตามใจ โดนผมดุโดนผมบ่นหน่อยงอนงอนก็ไม่ว่ากันงอนก็งอนงอนก็งอนก็ไม่งอพองอครั้งหนึ่งก็ต้องงอครั้งสองงอครั้งสามงอสี่โอเคจะไปไหนก็ไปเพราะตรงนี้มันคือโลกส่วนตัวของผมนะงั้นใครโดนผมด่าแล้วงอนก็ตามสบายครับก็อย่ามาฟังเลยถ้าฟังแล้วมันทุกข์อย่าฟัง ผมอยากให้คนฟังผมด้วยแล้วฟังแล้วมีความสุขฟังแล้วได้ความรู้ฟังแล้วได้ประโยชน์ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจฟังแล้วอึดอัดฟังแล้วคิดไม่ตรงกัน ฟังแล้วหงุดหงิดไม่ต้องมาฟัง มีใครบอกนะ หลายคนหลงรูปเข้ามาฟังว่าเฮียหล่อโอ้ยหล่อก็แคปรูปไปทีนั่งมองไปดีใช่ไหมถ้าหลงที่ความหล่อก็แคปรูปไปเลยแปะข้างฝาบ้านไว้แปะในห้องน้ำเลยนั่งขี้ไปด้วยนั่งมองไปด้วยสบายหูใช่ไหมการเข้ามาฟังนี่คืออยากได้มุมมองแนวคิดเออถ้าเกิดใครหลงในรูปหล่อของผมนะ อนุญาตแคปรูปไปแปะในส้วม นะแต่อย่าไปลองขี้นะ <laughs> ผมเอานิ้วจิ้มตูดนี่นะไม่ใช่ปิ้นรูปผมแล้วขี้ใส่ผมนิ้วทิ่มตูดแล้วนะครับเออนะถ้าฟังแล้วไม่มีความสุขจะมาฟังทำหอกเลย เออนั้นผมไม่แบบนี้นั้นหลายคนที่หายไปก็ตามสบาย ไปเถอะถ้าคุณมาแล้วไม่มีความสุขจะมาเลยผมขี้เกียจมานั่งวุ่นวายร้อยบ้านเมืองชิบหายก่อนแล้วก็มาดีกันนะนะ เออถ้าเฮียได้มีโอกาสประชุมสภาเฮียจะด่าไปด้วยผมก็ด่าในเรื่องผลงานก็ดีครับไอ้เรื่องที่รับปากแล้วไม่ทำผมก็จะขยี้ขยี้ไอ้เรื่องที่รับปากแล้วไม่ทำแล้วก็ขยี้ในเรื่องที่หน้าที่เฮ้ยมึงไม่รู้จริงว่าหน้าที่นายกเขามีหน้าที่ทำอะไรผมขยี้แค่เรื่องหน้าที่พอเรื่องส่วนตัวไม่ยุ่งหรอกนะวันนี้คุณเป็นนายกคุณต้องรู้ด้วยว่าหน้านายกเขามีไว้ทำไมจริงไหม แค่นั้นเองผมจะไม่มานั่งด่าเลอะเทอะมานั่งกันแน่กันแหนหรือว่าแซะแบบในเรื่องที่ไร้สาระในสภาผมนั่งดูนะสสบางคนอภิปรายนะไอสัตว์ปัญญาอ่อนมึงไปเอาเรื่องส่วนตัวเข้ามาทำไมเออคุยเรื่องนี้วันนี้เขาอยู่ตำแหน่งอะไรบทบาทก็คืออะไรใช่ไหมครับบทบาทก็คือแล้วก็พูดถึงบทบาทของเขาเอ้ยนี่คุณทำถูกหรือเปล่าเขาทำดีหรือเปล่าผิดพลาดตรงไหนอะไรเห็นด้วยอะไรไม่เห็นด้วยแค่นั้นนะแต่เรื่องส่วนตัวผมไม่ยุ่งอยู่แล้วครับผมว่ามันเลอะเทอะผมเห็นการอภิปรายบางคนฝีปากดีนะแต่ว่าพูดเลอะเทอะนะออกนอกประเด็นไปเยอะไอ้ประท้วงก็ประท้วงกันชิบหายเลอะเทอะเหมือนกันสรุปเลอะเทอะมันทั้งสภาผมเป็นคนด่าเก่งนะครับแต่เวลาผมด่าคนดูเดียวมันเต็มไปด้วยเหตุผลนะผมไม่ด่าเลอะเทอะด่าเจ็บด่าแสบด่าแรงด่าแบบไม่ไว้หน้าแต่ไม่ด่ามั่วแล้วใครเกลียดก็เกลียดไปก็ดีอย่ามายุ่งกับกูก็พอมันคิดว่ามันเป็นนายพลผมว่าตำแหน่งพวกนี้นะพอเกษียณแล้วก็ควรจะเอาออกจะเก็บไว้ทำไมวะทำไมจะต้องบ้ายศบ้าตำแหน่งกัน ม็อบเมื่อวานฝ่ายเด็กจริงหรือไม่พูดเรื่องเด็กไปเลยนะก็เป็นม็อบผู้ใหญ่ไงฝ่ายเด็กฝ่ายเด็กมันไม่จำเป็นต้องอวยกันนี่ต่างคนต่างทำหน้าที่เดี๋ยวก็บอกวันนี้เขาออกมาเนี่ยครับเพราะเขาจะมาไล่ประยุทธ์เขาไม่จำเป็นต้องออกมาชื่นชมเด็กนี่เขาบอกเขามาไล่ประยุทธ์แต่ถ้าประยุทธ์ไปแล้วเด็กๆจะปลอดภัยแต่ถ้าประยุทธ์ยังอยู่เด็กก็โดนแกล้งกันนะเขาเชื่อแบบนี้กันแต่ไม่ใช่ออกมาเพื่อจะมาอวยเด็กนี่ครับดังนั้นวันนี้เราต้องแยกให้ออกนะต่างคนต่างทำหน้าที่ตามบทบาทของตัวเองที่ถนัดนะบรรดาหลายคนก็บอกว่าบ้านเมืองไปไม่ไหวแล้วเว้ยก็ออกมาไล่เพราะว่าคิดว่านายกประยุทธ์คือตัวปัญหาประเทศส่วนเด็กจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ละมันเป็นผลพลอยได้ใช่ไหมครับ เอองั้นเราก็ต้องดูดิครับว่ามันไม่จำเป็นนี่ต้องลิงก์กันเดี๋ยวจะหาว่าโหนเด็กอีกใช่ไหมนั้นเขาก็ออกมาเขาเองเขาคิดว่าวันนี้ประยุทธ์คือตัวปัญหาเขาก็ไล่ไล่ไปเพื่อจะเอาคนใหม่ใครก็ได้นะมีคนมาถามถามโง่ๆไล่ประยุทธ์เราจะเอาใครมากูก็ไม่รู้หรอกนะใครได้เลือกคะแนนอันดับหนึ่งเข้ามานะครับถ้ามาแล้วเฮี้ยก็ไล่ใหม่ นะก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับนะการที่ได้เสียงข้างมากแล้วไม่ใช่ว่าเอ้ยได้เสียงมากไล่ไม่ได้นะถ้าเฮี้ยก็ไล่ได้เหมือนกัน เพราะว่านี้เราต้องการหาคนดีๆใช่ไหมครับเพื่อมาเป็นผู้นำมึงก็หาเสียงโฆษณาสรรพคุณกันอย่างยกใหญ่ใช่ไหมครับพอเข้ามาแล้วไม่เหมือนกับอะไรนะใบปิดโฆษณาเนี่ยหาเสียงว่าอย่างมาทำอย่างก็ไล่ได้ใครบอกไอ้กูเสียงมากจะมาไล่กูได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้สัตว์ถ้ามึงบอกมึงเข้ามาโกงใครก็จะเลือกมึงอันนั้นมันจะมาอ้างไว้กูได้เสียงข้างมากไอ้ส้นตีนนะไม่เกี่ยวกันนะครับถ้ามึงบอกมึงจะมาเหี้ยมาโกงใครก็จะเลือกมึงมึงบอกมึงจะมาทำดีมึงจะบอกมึงจะมาทำเพื่อประชาชนแต่พอมึงเข้ามามึงทำเพื่อพวกพ้องแล้วมึงจะไม่ให้เขาไล่ไอ้ชิบหายอำอย่าลืมอำนาจมึงของประชาชนนะเออนั่นเมื่ออำนาจของประชาชนประชาชนเฮ้ยกูเลือกผิดคนกูจะเลือกคนใหม่กูก็ต้องเปลี่ยนคนไม่บางทีไม่จำเป็นต้องรอครบสี่ปีหรอกใช่ไหมคนที่เหี้ยเนี่ยผมว่าสี่นาทีมันก็นานไปแล้ว แล้ววันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ตู่นี่มันโม้ว่ามันจะมาคืนความสุขไอ้สัสแต่กูเห็นประชาชนทุกไปทั่วยอมย่าใช่ไหม อย่ามาสร้างความปองดองกูเห็นตอนนี้ประชาชนเริ่มแบ่งฝ่ายล่อกันอีกแล้วตอนนั้นมันไม่เป็นตามที่มันโฆษณามันบอกมันจะอยู่ไม่นานไอ้สัตว์นี่เจ็ดปีแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องไล่ดีครับในชวนนะพอแล้วแก่ขนาดนี้แล้วควรจะเลิกเล่นการเมืองได้แล้ว เล่นการเมืองแต่ปีหนึ่งสองนี่ปีหกสี่เออยังจะอยู่อีกเหรอไม่คิดจะหลีกทางให้คนรุ่นใหม่ๆกันบ้างเหรอ เห็นไหม ในชวนผมไม่เอาแล้วพอแล้ว คุณจะเอาก็คงก็เลือกเขาแต่ผมไม่เลือกแน่นอนเออใช่ไหมครับแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณคุณจะเลือกเขาก็แล้วแต่คุณแต่ผมไม่เลือก แล้วเราก็ไม่ต้องทะเลาะกัน แต่ยังไงผมไม่เอาแล้วในชวนนะผมว่าโอ้โหอยู่นานขนาดนี้แม่งไม่มีผลงานเลยความจริงควรจะเป็นปูชนียบุคคลของการเมืองไทยนะ แต่ตอนนี้เลอะเทอะออกทะเลนะมาสนับสนุนเผด็จการนี่หมดท่า เพียงเพราะอยากเป็นประธานรัฐสภา ถ้าผมเป็นนายชวนนี่นะจังหวัดตรังนี่แม่งก็ต้องเจริญเทียบเท่ากรุงเทพนะผมเป็นผู้แทนจังหวัดตรังมาห้าสิบสองปี จังหวัดตรังแม่งต้องเจริญชิบหายเลยดูท่านบรรหารเนี่ยเป็นผู้แทนสุพรรณสุพรรณเจริญกว่าเมืองตรังว่าล่ะถนนหนทางเรียบกริบเลยถ้าพูดเรื่องฝีมือพัฒนาบ้านเมืองนะผมว่าท่านบรรหารนะ เขาทำบ้านเกิดเมืองนอนเขาดีนะแต่ถ้าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีอาจจะไม่เหมาะเขาเหมาะที่จะเป็นผู้แทนของจังหวัดสุพรรณนะ แต่เขาไม่เหมาะจะเป็นนายก ฉะนั้นสำหรับผมคุณชวนเนี่ย เอาเอาเอา หมดอายุนะเหมือนยาหมดอายุนะนะยี่ห้อจะพอขายได้อยู่นะแต่พอดูตัวยาแล้วโอ้ยังไม่ไหวแล้วครับหมดอายุไปนานแล้ว